เพราะว่าปีที่แล้วก็ไม่ติดนะคะ อันนี้เป็น มะม่วงอกร่องค่ะ ปีที่แล้วก็ ติดก็มีบ้างนะคะที่ออก เห็นเป็นช่อดอก อันนี้ก็เริ่มมีช่อดอกแล้วค่ะ เริ่มมีให้ยอด ไม่รู้ว่าจะมีช่อดอกหรือเปล่า แต่ปีนี้รู้สึกจะออกช่วงเพราะว่ามารดน้ำต้นไม้ ก็กำลัง แตกช่อ ดอก ตังแตกยอดอ่อนนะคะ แตกยอดอ่อนแต่ก็ไม่รู้ว่า จะมีช่อดอกหรือเปล่าค่ะ นี่ค่ะแต่น่าจะเป็นเหมือนกันเนาะพอเห็นผลผลิตที่เราปลูก ก็จะภูมิใจ นี่ค่ะ ก็พามา ดูมะม่วงแตกยอดอ่อนนะคะ แตกยอดอ่อนแต่ก็ไม่รู้ว่า จะมีช่อดอกหรือเปล่าค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วก็ไม่ติดนะคะ อันนี้เป็น มะม่วงอกร่องค่ะ ปีที่แล้วก็ ติดเห็นแล้วค่ะ อันนี้ก็เริ่มมีช่อดอกแล้วนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่า เป็นช่อดอกแล้วจะติดลูกหรือเปล่าค่ะ ไปลูกนึง จากดอกเยอะๆนะคะ แล้วก็ร่วงติดไปลูกนึง สวัสดีค่ะ เช้านี้ก็มารดน้ำต้นไม้นะคะ ก็จะพามาดูมะม่วงค่ะ มะม่วงก็กำลัง อันนี้ก็ไม่รู้รอลุ้นกันค่ะว่าน้องจะติดหรือเปล่าเนาะ ก็มีเห็นหลายต้นค่ะที่เริ่มออก พร้อมกันเนาะ อันไหนที่แบบว่าที่ปลูกก่อนก็จะโตก่อนค่ะ อันนี้ก็มาดูค่ะ นี่ค่ะเขาเป็นใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ยอด ไม่รู้ว่าจะมีช่อดอกหรือเปล่า แต่ปีนี้รู้สึกจะออกช้านะคะ เพราะว่า เห็นที่อื่นเขาก็มีออกดอกกันเต็มแล้วนะคะ แต่ที่บ้านก็ยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่ค่ะ ก็เพราะว่ามารดน้ำต้นไม้ ก็กำลัง แตกช่อ ดอก เราได้กินลูก ก็หลายๆคนก็ อันนี้ก็ไม่รู้รอลุ้นกันค่ะว่าน้องจะติดหรือเปล่าเนาะ ก็มีเห็นหลายต้นค่ะที่เริ่มออกช่อดอก แต่ก็มารอลุ้นกันอีกค่ะ จะติดเยอะไม่ติดเยอะเนาะ ก็อยากให้ไปลูกนึง จากดอกเยอะๆนะคะ แล้วก็ร่วงติดไปลูกนึงเห็นแล้วค่ะ อันนี้ก็เริ่มมีช่อดอกแล้วนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นช่อดอกแล้วจะติดลูกหรือเปล่าคะนะคะ เพราะว่าเห็นที่อื่นเขาก็มีออกดอกกันเต็มแล้วนะคะ แต่ที่บ้านก็ยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่ค่ะ อันนี้ก็ไม่รู้รอลุ้นกันค่ะว่าน้องจะติดหรือเปล่าเนาะ ก็มีเห็นหลายต้นค่ะที่เริ่มออก อันนี้ก็ไม่รู้รอลุ้นกันค่ะว่าน้องจะติดหรือเปล่าเนาะ ก็มีเห็นหลายต้นค่ะที่เริ่มออก ก็น่าจะเป็นเหมือนกันเนาะ พอเห็นผลผลิตที่เราปลูก ก็จะภูมิใจ นี่ค่ะ ก็พามาดูมะม่วงแตกยอดอ่อนนะคะ แตกยอดอ่อนแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีช่อดอกหรือเปล่าค่ะ นี่ค่ะแถวได้กินลูก ก็หลายๆคนยอด ไม่รู้ว่าจะมีช่อดอกหรือเปล่า แต่ปีนี้รู้สึกจะออกที่เริ่มออกช่อดอก แต่ก็มารอลุ้นกันอีกค่ะ จะติดเยอะไม่ติดเยอะเนาะ ก็อยากให้ใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มีบ้างนะคะที่ออกเห็นเป็นช่อดอก อันนี้ก็เริ่มมีช่อดอกแล้วค่ะ เริ่มมีให้ นี่ค่ะ พอเราปลูกเราก็อยากกินลูกเขาเนาะ มันก็จะมีความภาคภูมิใจค่ะว่า โอ้ยเราปลูกแล้วใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มีบ้างนะคะที่ออกเห็นเป็นช่อดอก อันนี้ก็เริ่มมีช่อดอกแล้วค่ะ เริ่มมีให้เราได้กินลูก ก็หลายๆคนก็มีบ้างนะคะที่ออกเห็นเป็นช่อดอก อันนี้ก็เริ่มมีช่อดอกแล้วค่ะ เริ่มมีให้ติดเยอะๆค่ะ ปลูกแล้วก็อยากได้กินเนาะ อันนี้ก็เริ่มเห็นช่อดอกขึ้นมาหน่อยๆแล้วค่ะ ใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ยอด ไม่รู้ว่าจะมีช่อดอกหรือเปล่า แต่ปีนี้รู้สึกจะออกเห็นแล้วค่ะ อันนี้ก็เริ่มมีช่อดอกแล้วนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นช่อดอกแล้วจะติดลูกหรือเปล่าค่ะ อันนี้ก็ไม่รู้รอลุ้นกันค่ะว่าน้องจะติดหรือเปล่าเนาะ ก็มีเห็นหลายต้นค่ะที่เริ่มออกช่อดอก แต่ก็มารอลุ้นกันอีกค่ะ จะติดเยอะไม่ติดเยอะเนาะ ก็อยากให้ติดเยอะๆค่ะ ปลูกแล้วก็อยากได้กินเนาะ อันนี้ก็เริ่มเห็นช่อดอก ขึ้นมาหน่อยๆแล้วค่ะ ที่เริ่มออกช่อดอก แต่ก็มารอลุ้นกันอีกค่ะ จะติดเยอะไม่ติดเยอะเนาะ ก็อยากให้เห็นแล้วค่ะ อันนี้ก็เริ่มมีช่อดอกแล้วนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่า เป็นช่อดอกแล้วจะติดลูกหรือเปล่าค่ะ เห็นแล้วค่ะ อันนี้ก็เริ่มมีช่อดอกแล้วนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่า เป็นช่อดอกแล้วจะติดลูกหรือเปล่าค่ะ สวัสดีค่ะ เช้านี้ก็มารดน้ำต้นไม้นะคะ ก็จะพามาดูมะม่วงค่ะ มะม่วงก็กำลังที่เริ่มออกช่อดอก แต่ก็มารอลุ้นกันอีกค่ะ จะติดเยอะไม่ติดเยอะเนาะ ก็อยากให้น่าจะเป็นเหมือนกันเนาะพอเห็นผลผลิตที่เราปลูก ก็จะภูมิใจ นี่ค่ะ ก็พามา ดูมะม่วงพร้อมกันเนาะ อันไหนที่แบบว่าที่ปลูกก่อนก็จะโตก่อนค่ะ อันนี้ก็มาดูค่ะ นี่ค่ะเขาเป็น อันนี้ก็ไม่รู้รอลุ้นกันค่ะว่าน้องจะติดหรือเปล่าเนาะ ก็มีเห็นหลายต้นค่ะที่เริ่มออก พร้อมกันเนาะ อันไหนที่แบบว่าที่ปลูกก่อนก็จะโตก่อนค่ะ อันนี้ก็มาดูค่ะ นี่ค่ะเขาเป็น สวัสดีค่ะ เช้านี้ก็มารดน้ำต้นไม้นะคะ ก็จะพามาดูมะม่วงค่ะ มะม่วงก็กำลังติดเยอะๆค่ะ ปลูกแล้วก็อยากได้กินเนาะ อันนี้ก็เริ่มเห็นช่อดอก ขึ้นมาหน่อยๆแล้วค่ะ พร้อมกันเนาะ อันไหนที่แบบว่าที่ปลูกก่อนก็จะโตก่อนค่ะ อันนี้ก็มาดูค่ะ นี่ค่ะเขาเป็นใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ไปลูกนึง จากดอกเยอะๆนะคะ แล้วก็ร่วงติดไปลูกหนึ่งใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นแล้วค่ะ อันนี้ก็เริ่มมีช่อดอกแล้วนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่า เป็นช่อดอกแล้วจะติดลูกหรือเปล่าค่ะ ยอด ไม่รู้ว่าจะมีช่อดอกหรือเปล่า แต่ปีนี้รู้สึกจะออกชังแตกยอดอ่อนนะคะ แตกยอดอ่อนแต่ก็ไม่รู้ว่า จะมีช่อดอกหรือเปล่าค่ะ นี่ค่ะแทงเพราะว่ามารดน้ำต้นไม้ ก็กำลัง แตกช่อ ดอก ตั้งแตกยอดอ่อนนะคะ แตกยอดอ่อนแต่ก็ไม่รู้ว่า จะมีช่อดอกหรือเปล่าค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วก็ไม่ติดนะคะ อันนี้เป็น มะม่วงอกร่องค่ะ ปีที่แล้วก็ ติดเห็นแล้วค่ะ อันนี้ก็เริ่มมีช่อดอกแล้วนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่า เป็นช่อดอกแล้วจะติดลูกหรือเปล่าค่ะ อันนี้ก็ไม่รู้รอลุ้นกันค่ะว่าน้องจะติดหรือเปล่าเนาะ ก็มีเห็นหลายต้นค่ะที่เริ่มออก ไปลูกนึง จากดอกเยอะๆนะคะ แล้วก็ร่วงติดไปลูกนึงพร้อมกันเนาะ อันไหนที่แบบว่าที่ปลูกก่อนก็จะโตก่อนค่ะ อันนี้ก็มาดูค่ะ นี่ค่ะเขาเป็นติดเยอะๆค่ะ ปลูกแล้วก็อยากได้กินเนาะ อันนี้ก็เริ่มเห็นช่อดอก ขึ้นมาหน่อยๆแล้วค่ะ ที่เริ่มออกช่อดอก แต่ก็มารอลุ้นกันอีกค่ะ จะติดเยอะไม่ติดเยอะเนาะ ก็อยากให้แถวนี้เป็นมะม่วงหมดเลยนะคะ ก็ มีหลายสายพันธุ์ค่ะ